ทีมงานฝางออฟโรดหรือฝางมอเตอร์คอร์ส ขอมาไม่ขัดใจจัดให้เต็ม <laughs> สำหรับทีมงานของอบตแม่ข่าว ขอขอบคุณมาในโอกาสนี้ ได้ก็คือฝางออฟโรดโดยการนำของป๋าใหญ่ป๋าเปียก หมุนไวยพจน์เนี่ยไวยพจน์ชัยมงคลนี่ จิ๋วแต่แจ๋วคนนี้ ประธานชมรมฝางออฟโรด วันนี้ปลื้มบอกปลื้มสุดๆวันนี้พี่แกคอแดงแล้ว <laughs> จะถึงแรงก่อน มีคำว่าสบายดีบอให้กันเสมอ เอาออกมาแล้วสำหรับ326ปักไม่ปักปักไม่ปักโอ้โหชิวชิว ไม่เหมือนเมื่อเช้าบ่ายมานี่แรงกินข้าวกินน้ำแล้วแรงดีนะครับสำหรับรถแต่ละคัน แล้ว บอกเฮียเฮียเฮียดอท นี่จะเอื้อจะยาก อาจารย์ต่ออีกเนี่ย นี่ลูกเชื้อนะถ้าเป็นไก่โชนนี่ลูกเชื้อ มวยสร้างของกำนันนนท์ ว่าไงว่าไงได้ยังได้มาแล้วมาแล้ว ปื๊บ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  ว่าไงว่าไงดูลายหรือยังลงมา ยังได้ยังได้ ไม่ดีครับ ปืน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  นี่เอามาแล้วนี่ตบมือในพี่น้องเมืองฝางโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ ออกไปแล้วไม่ฟังเสียงไม่ฟังเสียงตอน ไอ้ ไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไป โอ้โห ปัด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  อ้าวมาแล้วมาแล้วเห็นไกลๆมาแล้วสีส้มด้วย แป๊บเลยมาแล้วมาแล้วสำหรับจิ๊บนี่โอ้ย จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม จัดเต็มโอ้ยเบรกไม่ทันขึ้นขึ้นโอ้โห ไอ้ยา ปืดโอ้จัดเต็มจัดเต็มอ้าวออกไปแล้ว ตอนนี้บอก 307 เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอ
ได้ไหม เอาความรักของเธอกลับไป ให้เจ็บใจเอาไปให้เขา รักน้ำตา ขอสาวคนเดียวดีกว่า เอาความรักของเธอกลับไป เศษหัวใจที่ขาดหายมารักน้ำตาขอลาลงเลิกแสดง
มาแล้วมาแล้วเหมือนรถจะมีปัญหานะฮะยึกยึกยักยัก สะดุดเป็นช่วงเป็นช่วงนะฮะ สงสัยรถจะมีปัญหานะฮะ bye bye แล้วครับ bye bye แล้ว ว่าไงจะเอาคันต่อไปหรือจะเอา307ก่อน อ้าวไปแล้วไปแล้ว ออกไปแล้วมือนี่ ลอยตัวขึ้นมาสวยงาม ขึ้นเนินปราบเซียน มัน อ้าวได้ เอาแล้วกลับตัวมาแล้วสำหรับเจ้าเหลืองมะนาว317นี่4 คูณ 4สาย4 คูณ 4 ลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาปัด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 ปืบเบียบเข้ามาในเบรกนิดนึง ตืบตืบอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหกองเชียร์ตบไม้ตบมือปืบนี่ชอบตอนเดียวตอนโปนออกมาแล้วลำปางสู้ๆบิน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 ปืดนี่หมดควันแล้ว นี่อ้าวอ้าว ลงมาทำไม เอาใหม่เอาใหม่นับหนึ่งนับสองครั้งที่สอง รอบมันยับเนาะครั้ง โอ้ มีการโบกไม้โบกมือ หลับปากสู้ๆ จะได้ ลงมาป่อลงมาเอาเป็นครั้งที่สามก็ได้ โอ้ลงไปเยอะจัง เอาสู้ตายค่ะ เอาเครื่องมือพิเศษออกมา ลงแล้วอ่ะลงไป จะมัว
หน้ามันหลุด
เครื่องมือพิเศษออกมา เริ่มเนี่ย
นี่เอาไปวางพุทก่อน
ไอ้ข้างๆมันนั่งก็ได้
นี่เนี่ย เดี๋ยว เอาเว้นเบาๆเนอะเว้นเบาๆก่อน เว้นเบาๆ เว้น
ตาเดิมแล้วปากตาหมอแล้วลากบินมาบินมา ไปแล้ว
แล้วกำนี้ก็
ไอ้เดี๋ยวพ้นออกฟันนะกรอบสูงอ่ะ
มาถ้าไปโวยเผากามันตีอยู่ไปเรื่อยๆ
ต้องไปโวยละ
เอาให้มันจบ
ค่อยๆไป เก็บ
เอาเก็บวินไป ไปเก็บไปเก็บไปเก็บไปโอเค ปลดวิน
คันสุดท้ายรถโปนะ ตาย
ไปหลังนะ
ถ้าไปโวยไปเรื่อยๆถ้าโวยมันตีแหงไปเรื่อยๆ
ต้องโวยละถ้าโวยมันตี ต้องเก็บละมันต้องมาก็ได้อะมันต้องกดทุก
มันดึงมาโต๊ะ
มันแก่มันดิดมันปิด
อ๋อ
ไอ้ใหญ่ก็รู้เนี่ย
เออ เดี๋ยวรถจะพักกว่านี้